ต้มอีรอกนะคะอีลอก อ้าว ว่าบาสมันพูดอยู่ตรงนั้นทำไมมันไม่ชินตรงนี้ ยังไม่ชิน ต้มอีลอกเราได้มาจาก ชัยภูมิ ต้มไว้ทำแกง
แกงอะไรครับ
แกงอีลอกนะคะต้มอีลอกคงไม่แกงหน่อไม้มั้ง แล้วเดี๋ยวเราต้มหน่อไม้นี่ต่อไง อันนี้เราก็ได้มาจากชัยภูมิ ใช่ไหม แกะใหม่ๆ ตึงๆโอเค
ลงแล้วจ้ะหน่อไม้จ้ะ
ต้มหน่อไม้ถนอมอาหาร
อุ้ยหยอกงามแห้ง
งามค่ะเขาปอกได้งามเนาะ จากชัยภูมิอีกแล้วค่ะ
เราจะวนเวียนอยู่แถวนี้แหละจ้ะ
เออ อันนี้ได้แล้ว
หึ แค่นี้นะ
นี่เด็ก
อ๋ออีลอกอีลอก
อีลอกอีลอก อีลอก
อีลอกเสร็จแล้วจ้ะ
อีลอกเขาปอกเปลือกมาให้แล้ว
เอามาลวก
ลวกไว้เพราะเดี๋ยวเราค่อยทำเมนูต่อไป บ้านเรากินไม่หยุด
คล้ายๆหน่อไม้หวานเนาะ
ก็อย่างนั้น
คล้ายๆที่เฮากินมื้อนั้นคือข้าวโพด
เออ บ่แม่นอันนี้นอไรบ่ นอเอียงเนาะพี่น้องจำไม่ได้แล้วมื้ออื่นสิเปิดสิบอกเด้อ
ซื้อหลายโพดลง ซื้อหลายมองหลายลง
นี่ขนาดตู้เย็นนี้นะ
อันนี้ไม่ใหญ่น้อยเอามาคืนนะจ๊ะ
อัดไว้แล้วค่ะคากิคากิงามมาก สั่งตรงมาจากศรีสะเกษถุงแตกเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะทำการลวกแล้วก็ต้ม แพ็คใหม่ อันนี้ก็
อ้าวฟ้ารุด
ไม่ได้ อันนี้มีอันนี้ด้วยนะคะเอียงเขาเอิ้นแม่เป้งนะ
แม่เป้งแจ๋วแม่เป้งว่านะแจ๋ว เขาต้องหาซื้อผักอันนั้นมาห่อผักกระโดน
ผักกระโดน ในนั้นเปิดไม่ได้ หลายอย่างสารพัดพิษ
เพิ่งมาหอดได้นี่พี่น้องน้ำกับผ้าในอาบขนของลงกับเฮ็ดเลย
น้องใหม่มันสิแข็งก่อนนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยซ่อมให้มันสวยแล้วค่อยจัดเก็บใหม่
ต้มให้มัน
เออ
นอกก่อน
นอก
เพราะว่าลำมันงามๆเนาะ ตอนนั้นที่เฮาไป อ่างทองบ่หรือหยังที่ซื้อเป็นพะโล้แล้วมันใส่หน่อไม้น้อยๆมากเลย พี่น้อง
เห็ดปวกอยู่ในตู้แช่ก็เห็ดเผาะ ได้มา6ถุงเล็กๆอ่อนๆลวกมาแล้ว อยู่ในตู้แช่เนี่ย
ตู้แช่ใส่
ตู้แช่ทางโน้นไปดูเปิดไฟตรงหัวมุม
ซุ่มนี่ก็ไปให้ยางเนาะนั่งรุ่นคลิปเจ้าของ
เปิดตรงหัว
เปิดไปแล้วเด้ ซีตาอยู่นี่นี่มั้งอาบน้ำ นี่เด้พี่น้องจ้า
สะสมเห็ดปวก
เห็ดเพลาะเห็ดเพลาะ
โอ้เห็ดเผาะ
ปลาทูมันปลาทูกู
ปลาทูมึงนี่แหละ
ที่ยัง
อันนี้เหรอคะพุทราจีนเกรด A บวก
ป้าเห็ดเพาะก็งามงามสีงามงามไปเห็ดหยัง
กินเลย เอาไว้ใส่ซุปไง
อืม
เห็ดเพาะงามแห้ง คืองามจน
อันนี้ตั้งแต่มือเฮาไป โอ้บ่แม่นมือเฮาไปซื้อเฮาเอาไปศรีสะเกษแล้วเนาะ
โอเค
พี่น้อง
นี่คือขุมสมบัติค่ะแกงเมือง
เดี๋ยวมันก็สิไหลไปอยู่อัน
เจอกันนะคะเชียงใหม่
เดี๋ยวมันก็สิไหลไปอยู่อันอ่อน
จากไหนนะ เขาปลูกที่มุกดาหารนะ
บ้านก็ซื้อหลายค่ะ
เออ
เอาได้ซื้อเขาแล้วนี่
ข้าวจากสุรินทร์
แล้วไปใส่เชียงใหม่บ่
อันนี้นะ
อืม
เอามาบ้านนี่นะมากินกันนี่นะ
บ่ว่าจะเอาไปเชียงใหม่
แล้วแบ่งฝากเข้าไปแล้วไงของฝากให้ทุกๆค่ะ
ถ้าซื้อมาใหม่อีกบ่
ผักก็เอาไปจาก
อืม
มะละกอเก็บจากต้นเลยค่ะจากต้น มาจากต้น
กล้วย
นี่ชะมวง
มาตะบันเฮามีนะ
ใบชะมวง เอ้ยบ้านลุงพันธุ์ปลูกเต็มเลย
ไปพุ่นมาบ่
บ่ แค่ขาดเห็นไหม
เดี๋ยวก็ได้แล้วเดือนละ
ต้องให้มันออกสีเหลืองๆนิดนึง เฮือนมาย่ำใดก็หกย่ำนั่นแหละค่ะ ว่าเดี๋ยวก็ไปอีกแล้วค่ะ จะมีทริปเชียงใหม่อีกนะคะทริปเร่งด่วน
งานไฟลนก้นจ้า
ไม่ได้ไปมาเลก็ไปเชียงใหม่ โอเคค่ะขอบคุณค่ะร่วงโรยเหลือเกินค่ะ สังขารนะ
เจอกันพรุ่งนี้นะจ๊ะ
เบื้องรถหิมะตก
เพิ่นไปแม่น้อยบ่ได้ไปเด้ศรีสะเกษรอบนี้แม่น้อยอยู่กรุงเทพแม่น้อยเฮ็ดธุระเรื่องเงิน อพาร์ตเมนต์แม่น้อยอยู่ มันจะได้ล้างไหมเนี่ยมันจะไม่ไปเชียงใหม่เลยสภาพนี้บ่ เสื้อผ้ายังบ่ได้ขนลงเด้พี่น้อง
อันนี้แหละดูดี